ตาเรื่องความชื้นสัมผัสเนี่ยครับ
ครับ
คือ ใช่ไหมอะที่เขาว่า หลังจาก12 เดือนสุดท้ายเนี่ย ก่อนที่ช่อดอกปาล์มจะแทงออกมาพ้นยอดเนี่ยเขามีการผสมเกสรมาแล้วอาจารย์
ไม่จริงไม่จริง ดอกมันต้องบานก่อนมันถึงจะผสมเกสรได้
อ้าว
อ่ะแล้ว
งี้
แทงออกมาแล้วมันจะมีเกสรผสมได้ไงอ่ะพี่
ก็เห็นในหนังสือก็บอกว่ามันเตรียมตัวตั้งแต่อายุ34
ใช่ป่ะคะ
เดือนถึงจะพ้นออกมาจาก ยอดมาเป็นลูกเก็บเกี่ยวได้ งั้น 12 เดือน
คือยังไงดอกก็ต้องบานก่อนฮะบานแล้วผสมพันธุ์ก่อนถึงจะเป็นลูก
มันผสมกันเองในต้นเหรอคะอาจารย์ปาล์มเนี่ยหรือว่ามันผสมระหว่างต้น
อ๋องั้น
มัน
อันนี้
เดี๋ยวอันนี้ตรงนี้ยอมรับว่าลืมแล้วว่าเขาเป็นดอกสมบูรณ์เพศหรือไม่สมบูรณ์เพศแต่น่าจะเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศเพราะมันมีต้นตัวผู้
อันนี้คือเป็นความ ค่ะ
มันมีต้นตัวผู้ถูกไหมถูกเปล่า
ค่ะ
นะ เพราะเดี๋ยวนี้ความจำก็เริ่มเสื่อมละเพราะว่าเริ่มเป็นหนุ่มน้อย เดี๋ยวขอ อันนี้นิดหนึ่ง นะ ปาล์มน่าจะเป็นดอกไม่สมบูรณ์
เดี๋ยวจะลองไปหาหนังสืออ่านดูอาจารย์ ว่าถ้าพี่ชัวเกตไม่ถามพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ไม่เคยตั้งคำถามเหมือนกันว่ามันเป็นดอกสมบูรณ์เพศหรือไม่สมบูรณ์เพศปาล์มอะค่ะ
น่าจะไม่สมบูรณ์เพศ
อืม
นะ เพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้เนี่ย เราต้องมาไล่กันนิดนึง นะ ปาล์มน่าจะเหมือนกับ อินทผลัม
อืม อาจารย์นอกจากไอ้การติดดอกมาค่ะเวลาเนี่ยค่ะนอกจากความชื้นสัมผัสแล้วที่มันต้องได้แล้วอ่ะ ปริมาณของธาตุอาหารล่ะค่ะอาจารย์มันนี่ไหมคะมัน ด้วยไหมคะ
อย่างนี้ ถ้าทำทั่วๆไปอาจารย์ไม่อยากจะพูด แต่ถ้าทำโดยวิธีเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าทำถึงจุดแล้วนี่ในดินเนี่ยขาดเหลือไม่เท่าไหร่
ค่ะ
แทบไม่ต้องไปยุ่งเลย
อืม
แทบไม่ต้องไปยุ่งเลยในดินนะ
อาจารย์ครับมันมีวิธีมองพยากรณ์ต้นปาล์มต้นนี้ได้ไหมว่าสมมติว่าปาล์มกำลังให้ผลผลิตอยู่เนี่ย แล้วเราสามารถมองแบบพยากรณ์ไปสัก5-6 เดือนข้างหน้าว่าเขาจะขาดคอหรือก็จะออกมา มีลูกอีกให้ผลผลิตอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันพอมีดู
ได้
ไหมครับ
ถ้าเราเข้าใจดินกับต้น
ครับ
เราเข้าใจดินกับต้น ท่านชูรเกตลองทำแบบที่ผมบอกลองทำ10 ต้นดู แล้วท่าน
ตอนนี้ผมทำอยู่อาจารย์
ไม่ต้องทำทั้งสวนอะทำ10 ต้นก่อน แบบเจ้าบุญทุ่มอะนะ ที่ผมเคยบอก
ครับ
ทำแบบเจ้าบุญทุ่มแล้วท่านอ่าน แล้วเสร็จแล้วสภาพอย่างนี้ท่านลดตัวนี้ลง นะ มันเปลี่ยนไหม ค่อยๆลดลงลดลงจนกระทั่งมันเปลี่ยนก็แสดงว่าต่ำกว่านี้ไม่ได้ ต้องแค่นี้ ตอนท่านก็จะเข้าใจดินแบบนี้ต้องแค่นี้นะ แต่ถ้าเป็นดินแบบนี้ต้องแค่นี้นะ ท่านจะเข้าใจทันทีเลย ความลำบากของผมที่จะตอบปัญหาเกษตรกรทั่วประเทศก็คือ ทุกคนคิดว่าผมรู้หมด ผมตอบภาพรวมได้ ผมตอบภาพรวมได้แต่ถ้าให้ผมเห็นดิน นะถ้าเป็นดินที่ผมเคยลองแล้วเนี่ยผมสั่งปั๊บเนี่ยไม่ผิดแต่ถ้าดินที่ผมไม่เคยลอง นะผมก็จะให้ปริมาณคร่าวๆ
ตอนนี้ผมก็ทำลักษณะเจ้าบุญทุ่มเหมือนกันนะครับอาจารย์ อาจารย์ไปใส่ปุ๋ยเคมีในกระสอบเนี่ย1 กิโลผมใส่เข้าไป3 กิโล
ไม่จำเป็นไอ้ปุ๋ยเคมีผมเคยบอกว่าปุ๋ยเคมีไม่จำเป็น แต่อินทรีย์วัตถุ วัสดุเตรียมฟื้นฟูดินน่ะจำเป็นโดยเฉพาะสูตร3ทีนิดนึง
ครับครับ
ทีนิดนึงแล้วเสร็จแล้วเรามาดูอีกนิดนึงว่าเอ้ยถ้ามันอย่างเงี้ยมันอันนี้ไหมเพราะว่าตัวที่เร่งให้ดินน่ะ มันฟื้นก็คือสูตร2กับสูตร3ส่วนสูตร4เนี่ยนะที่ท่านบางทีใส่เกินหรือใส่อะไรอยู่เนี่ยนะมันแค่ทำให้ ดินที่ขาดไปแค่นั้นเอง แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้ขาดเยอะขนาดที่ท่านนั้นนี่หรอกใส่ลงไปมันก็ค้างอยู่ในดินเหมือนเดิม
ครับ
ที่ธีรเกตปุ้ยมีข้อสังเกตนิดนึงเนาะ คราวก่อนนะคะเมื่อ2
ครับ
เดือนที่แล้วอ่ะพี่สันเขาลงสูตรสี่อ่ะในสวนกาแฟค่ะกับต้นทุเรียนอ่ะ ถี่พี่ แล้วประมาณว่า จนคราวนี้ค่ะสักพักหนึ่งมันเรียกแมลงเลย <laughs> อาจารย์ มันเหมือนไนโตรเจนมันเกิน
คือถ้าใส่เยอะเกินไปสูตร4เนี่ยนะ
ค่ะไนโตรเจนมันเกินแล้วคราวนี้ก็เลยต้องหยุดมันไปอะค่ะหยุดไปประมาณเป็นเดือนเลยค่ะแล้วเพิ่งมาใส่อาจารย์ เพิ่งมาใส่สูตรสี่อีกเมื่อสักสองครั้งเองค่ะแต่ช่วงที่หยุดไปช่วงนั้นก็เหมือนเขาก็ขาดนิดนิดนะคะเพราะว่าด้วยสภาพอากาศด้วยอาจารย์ตรงนั้นมันร้อนจัดอะไรพวกนี้ค่ะ
บางที ไม่ใช่บางที ไม่ต้องหยุดสูตรเสียถอดไอ้ไนโตรเจนออกนิดหนึ่ง
อืม ฉะนั้นจากที่ลงสูตรเสมอเรืออะไรพวกนี้ก็ลดมันลงนิดนึงค่ะอาจารย์ลดปริมาณหรือถอดไนโตรเจนออก
นะ เอาตัวกลางกับตัวหลังเนี่ยเอาตัวกลางตัวหลังเดินต่อ
ค่ะ
ก็ได้เองเดินเท่าที่จำเป็นแต่ไม่ใช่ว่าโอเคพอลดลงก็ไปเพิ่มตัวกลางตัวหลังไม่ใช่
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ฉะนั้นพี่ธุรกิจที่อาจารย์พูดนะที่พูดเข้าใจเนอะปาล์มอะค่ะคือเรากังวลกันเนาะทุกคนกังวลว่ามันต้องเติมตัวปุ๋ยเคมีเยอะ
ครับ
เยอะขึ้นจากสูตรการให้มาคือกันหนึ่งกระสอบ1
อ๋อ
กิโลบางคนใส่ไป3 กิโลเนาะแล้วมันทำให้เขาเรียกอะไรอะจากการสังเกตอะ ปาล์มมันยังไม่ขาดคอช่วงนี้ใช่ไหมคะอ่ะถ้าพี่เปรียบเทียบนะคะตอนนี้คือเปรียบเทียบของพี่กับของน้องพีเนาะ
อืม
แต่ปุ้ยไม่แน่ใจว่าสภาพดินของพี่กับของน้องพีอะมันจะเหมือนกันหรือเปล่าความชื้นในดินอะไรพวกนี้ค่ะ เรื่องของการลงสูตรสี่ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่า
คือไม่ยากหรอก นะ
อืม
เดินเดินเดินสุดสองตลอดเลย
ค่ะ
เดินสุดสองตลอดเลย นะลองเป็นเจ้าบุตุนิดนึง
อืม
นะสูตรสามก็ดูจังหวะเอาเองนะเสร็จแล้ว ถ้ามันสมบูรณ์แล้วมันให้ผลผลิตดีมากๆเลย นะ
ค่ะ
เราลองทอนดูว่าโอเคถ้าถอยตัวนี้นิดนึงถอยตัวนี้นิดนึง นะยังดีเหมือนเดิมไหมถ้ายังดีเหมือนเดิมถอยลงมาอีก นะจนกระทั่งสู่ระดับนี้ถ้าให้น้อยกว่านี้มันต่ำ ให้มากกว่านี้มันก็เหมือนเสียของ เราก็เอาระดับนี้ไว้
ค่ะ
นะ
อาจารย์สูตรนี่
เราค่อยขยายทั้งแปลง
สูตรสองนี่ฉีดขึ้นทางใบหรือว่าเอาลงทางดินครับเนี่ย
ทางดินหมดแล้ว แต่ถ้ามีปัญญาทางใบได้ก็ทำแค่นั้นเอง
นอกเรื่องนิดนึงอาจารย์
ครับ
วันก่อนพี่สันก็ลองอะมิโนอาจารย์นะคะ
ครับ
อะมิโนเพียวๆนะคะอาจารย์
โอ
พอดี้เขาไปเจอว่าไอ้ยางเขาค่ะที่เขาเพิ่งตัดใหม่แล้วมันโดนฝนใช่ไหมคะอาจารย์แล้วเส้นหน้ายางเขาเส้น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 ดำค่ะเหมือนลาดำที่หน้ายาง
อืม อืม อืม
เขาก็เลยวันนั้นให้เด็กอะค่ะไปเดินเอา อะมิโนอาจารย์เนี่ยปาด
โคตร
ปาดตรงรอย นี่อะค่ะทุกต้นเลยแล้วคราวนี้ไปตัดอีกทีก็บอกมันนิ่มมากเลยอาจารย์
เออ อืม
มันอย่างนี้มันคือเรื่องมันการทำงานของจุลินทรีย์ต่อพวกเนื้อเยื่อพวกอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมไม่แอบสอบได้ทันทีเลยคืออย่างนี้เอาจะเล่าความจริงให้ฟัง
ค่ะ
อะมิโนตัวนี้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถอดจุลินทรีย์บางตัวออกประมาณสัก 2-3 ตัวแล้วใส่จุลินทรีย์6-7 ตัวเข้าไป นะมันเป็นอะมิโนที่สำหรับ
ค่ะ
เลี้ยงสัตว์ได้เลย
อืม
นะแต่ต้องทำสะอาดกว่านี้ เราจะทำจนถึงอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะมิโนที่สำหรับใช้กับคนได้เลย
ค่ะ อืม
เรื่องนี้ผมเคยคุยกับอาจารย์ประวัตินะอาจารย์ก็เฮ้ยอย่างนี้อีกหน่อย
ถึงว่า ค่ะ อืม
ถ้ามีเวลาก็เอาไปทำวิจัยแล้วเสร็จแล้วก็เอา ทำอะมิโนที่มันไม่เหม็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
พวกเราก็จะสังเกตดูว่าอะมิโนมันจะมีอยู่สองรุ่นรุ่นหนึ่งมันเหม็นหน่อย นะ
ค่ะ
อีกรุ่นหนึ่งไอ้นั่นผมทำส่ง
มันจะหอมหอม
ผมทำส่งออก เข้าใจไหมแต่พอทางนี้ไม่ทันผมก็เอาตรงนู้นมาส่งให้
ค่ะ
นะ ถ้าทำให้มันดีกว่านี้อ่ะ มันจะไม่มีกลิ่นอย่างนั้นแล้วเราสามารถแต่งกลิ่นได้
ค่ะ
ให้มันเป็นกลิ่นหอมได้
อืม
นะ นะแล้วเสร็จแล้วเอามาทาตัวตรงไหนที่มันเหี่ยวย่นเอานี่มาทาผิวมันจะตึงเป๊ะทัน
คลิปอยู่
นะใครที่คนอะมิโนอยู่นะเราเอามือลงไปคนนะไม่กลัวเหม็นนะ ให้สังเกตดูว่ามือเนี่ยผิวจะดีมากเลย
ค่ะ ถึงว่ามีพี่คนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาโดนอะไรจ่อที่มือค่ะแล้วก็จุ่มน้ำอะมิโนอาจารย์
อืม อืม
ยูมิกเรื่องอะมิโนไม่รู้แล้วเขาบอกมันหายเจ็บอะ
เออ
แต่มีพี่ที่ในไลน์กลุ่มก็ค้านไปนิดนึงก็บอกว่าแบบปกติคือก็ไม่แนะนำไม่ทำเลย
เออเออ
แต่นี่
ผมก็บอกว่าผมไม่แนะนำให้ทำเพราะว่ามันไม่สะอาด
มีคนพิสูจน์ค่ะ ค่ะ
มันไม่สะอาดมันไม่เพียว นะเพราะคนไอ้ของที่ใช้กับคนนี่มันจะต้องอันนี้มากกว่านี้
ก็เหมือนที่พี่แมทเอาอะมิโนไปใช้กับนั่นโดยตรงป่ะคะอาจารย์ที่เอาไปใช้กับสับปะรดโดยตรงมันช่วยขยาย
อะไรนะ สับปะรดโดยตรง
พี่แมทก็เอา
อืม
อะมิโนไปใช้กับสับปะรดโดยตรงเลยผสมน้ำอย่างเดียวอาจารย์ <laughs> แล้วก็ไปฉีดกับสับปะรดอ่ะเดี๋ยวมันเปลืองเยอะค่ะอาจารย์แบบนั้นอ่ะ
ใช้ ครึ่งครึ่ง
หนึ่งเปลืองสองมันไม่ครบ
ที่แม่จะถามเรื่องปาล์มอยู่ไหมคะที่จริงปุ้ยมีคำถามแต่เหมือนอาจารย์จะคุยครอบคลุมแล้วค่ะเพราะว่าอย่างเรื่องปลูกเรื่องอะไรที่ลงปลูกในดินค่ะอาจารย์บอกว่าให้เตรียมดินใช่ไหมคะ
คือปลูกมัน คืออย่างนี้ปลูกมันเหมือนพื้นฐานทั่วๆไป
คือมันเรื่องพื้นฐานปกติ ค่ะ
นะแต่วิธีของ
ค่ะ
PRM มันก็คือเทคนิคที่เราใส่เข้าไป
ค่ะ คือ
แล้ว
อย่า
เวลา
ลืม
ทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้ให้สังเกตดูว่า
ค่ะ
ยอดปาล์มเนี่ยนะขนจะเยอะ นะ
ค่ะ
เซลล์ของปาล์มเนี่ยมันจะแกร่ง
อืม
แมลงไม่ค่อยชอบ
ค่ะ
นะ เราถ้าในสวนปาล์มเราเนี่ยเราไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้าไม่เคยใช้นู่นใช้นี่เลยเนี่ย ผมรับรอง อีกหน่อยพวกเราเข้าใจเองอะ ปัญหามันน้อยน้อยมากๆ
อืม คนที่เริ่มปลูกอะก็คนที่เพิ่งปลูกอาจารย์ก็กลัวหนูกับอะไรนะคะแมลงกินยอดอะ ด้วงกินยอดอะอาจารย์มันมีวิธีแก้ไหมคะ
หนูนี่นะ ผม อย่างนี้ หนูนี่นะ ผมแนะนำให้พวกเรา
ค่ะ
นะให้พวกเราพยายาม นกแสกเอ่ยนกคูกเอ่ย อย่าไปทำร้ายเขา เหยี่ยวเอ่ยเนี่ยอย่าไปทำร้ายเขาเพราะพวกนี้มันจับพวกนี้กินทั้งหมดเลยงูเนี่ยนะไอ้งูเนี่ยเรา
อืม
ช่างมันเถอะ เพราะพวกเรากลัวกันเพราะพวกนี้มันสัตว์กินงูทั้งหมดไอ้กินหนูทั้งหมดเลยเรื่องพวกนี้พวกเราต้องเข้าใจนิดนึงว่าอะไรที่มันมีบุญคุณกับเรา
อืม
เนี่ยโอ้ยนกแสกมา มันเกาะหลังคาบ้านต้องเอามันให้ตายเพราะว่ามันพาผีมา
นกผีอาจารย์
มันพาผีมา
ไม่เป็น
ถามว่าอายุจนขนาดนี้เคยเจอผีไหม
ค่ะ เออเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวปุ้ยวันหลังปุ้ยของานวิจัยของเพื่อนที่เขาทำเรื่องนกแสกอาจารย์มาให้
เออ
มาลงกลุ่มให้ดูกันดีกว่าเพราะเขาทำในเรื่องของการเป็นก็เรียกเป็นสัตว์นักล่าที่มันสามารถที่จะ คุมประชากรพวกนี้
เหยี่ยวเอ้ยอะไรเอ้ยพวกนี้เอาไว้เลย จะถามพวกเรานิดนึง ถามว่านกคู่คู่หนึ่งอ่ะหรือนกแสกคู่หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
มันจับหนูไอ้จับหนูเนี่ยคืนหนึ่งกี่ตัว ไปยิ่งถ้ามันมีลูกด้วยพวกนี้มีลูกก็2 ตัว3 ตัวตัวหนึ่งนี่น้อย นะเอาว่ามี2
อืม
ตัวแล้วตัวมันเอง2 ตัวอย่างน้อยตัวมันเองต้องกินอ่ะคืนหนึ่งอ่ะ เท่าไหร่ แล้วมันต้องหาหนูเท่าไหร่
ฉะนั้นอาจารย์ให้มันควบคุมกันเองนะคะหาสัตว์นักล่ามากิน
พวกเราอะนะ พวกเราเนี่ยอยากจะอยู่ตัวเดียวโดดๆในธรรมชาติไอ้นั่นก็จะฆ่าทิ้งไอ้นี่ก็ไม่ชอบไอ้นั่นก็ผีไอ้นั่นก็อะไรเงี้ยนะก็เสร็จแล้วพอมีปัญหาพวกเราก็เนี่ย เหมือนกับเรื่องบางเรื่องที่ผมกำลังจะคุยกับอาจารย์ลี นะ ว่าเดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะจัดคลิปสักคลิปหนึ่ง คุยกับพวกเรานิดนึงที่พวกเราชอบบอกว่าเดี๋ยวนี้ ในห้วยเอยลำธารเอยปลาเล็กไอปลาใหญ่ไม่มีเลย นะคนมันเยอะ ผมบอกแสดงว่าไม่เข้าใจธรรมชาติถ้าเข้าใจธรรมชาติรับรองเลยว่า ปลายังเยอะเหมือนเดิมแล้วเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์สมชาย กับอาจารย์กิตติเนศยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
ของพวกนี้ลดลงอะเพราะว่ามันสารเคมีหรือเปล่าอาจารย์มันลงในน้ำอะค่ะ
ไอ้นั่นมันเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งแต่มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่เข้าใจธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดปั๊บนี่จบเลย แต่วันนี้ยังไม่พูด
อืม
ชอบพูดให้อยากแล้วจากไป